เนี่ยสีไหนจะเป็นตัวเต็งเพื่อที่จะเข้าไปสู่รอบชิงค่ะ
ดู คุณดูสีฟ้าเขาพันนิ้วทุกคนเลยอ่ะ
แน่นอนแน่นอน
ไม่เขาเจ็บนิ้ว
ไม่ใช่จะได้จับลูกบอลได้หนึ่ง
เฮหน่อยครับเฮหน่อยครับพร้อมแล้ว1 2 3โอเค ผมชอบตากล้องพี่ที่นี่
เริ่มเกมค่ะ ไปค่ะบอลอยู่ที่สีฟ้านะคะตอนนี้สีฟ้าเริ่มจะ ส่งมาค่ะ
บอลเป็นของเบอร์6ฮะแล้วชูเรียบร้อยฮะลูกนี้ฮะ
สีฟ้าได้อีก2คะแนนค่ะ
เอา จ่ายวันทูแล้วชูครับ โอ้
ไม่ถึงอากาศข้างนอกใช่ไหมคะ ลงอีก2คะแนน
สุดยอดคือคืนแดนเซอร์สีฟ้า
เป็น12-2ค่ะ
ไม่ต้องลงแล้วมั้งตัวสำรอง
โอ้โห
นี่ครับสีฟ้าตัดบอลได้ในกลางครับเบอร์2เติมมาชูดไกลทันทีฮะ เบอร์21ครับสีฟ้าหลุดเดี่ยวแบบนี้ฮะ และลูกนี้เข้า
ลงโทษนะคะ
ลูกนี้ฮะเรียบร้อยฮะ 1แต้มครับ
โอเค ได้ไป1แต้มค่ะอินเตอร์ลบ1ค่ะ
ลูกนี้ฮะ ลูกที่2ครับ เรียบร้อยฮะ2แต้มครับ 21ตัดบอลได้อีกแล้วฮะและชูดไกลฮะลูกนี้เรียบร้อยฮะ
2คะแนน
มือปัดสีฟ้าเดินต่อฮะ
28-6
หูขวาได้ยินเล่นแชร์เป็นไหมเนี่ยเข้าหูเลย วิธีเล่นแชร์บอลนะครับผม จับบอลฮะจับบอลสู้ได้อยู่แล้วฮะที่เบอร์20ลองดูครับโอเค บอลเป็นของเบอร์27สีฟ้าครับ และเปิดเกมในครึ่งเวลาหลังมาบอลเป็นของทีมสีฟ้าครับ ถือว่าสมบูรณ์เริ่มต้นในครึ่งเวลานี้แล้วหลุดแบบนี้เบอร์21ชูดครับเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรฮะ เบอร์ 21 โอ้โห กระโดดนี่คือนักกีฬาฮะโอ้โห อะไรครับเนี่ย วันทูและเบอร์ 12 คว้าบอลไม่อยู่ฮะ กระทบกระทั่งเล็กน้อยนะครับขอโทษขอโพยกัน
สีเขียวสีชมพูเริ่มเต้นด้วยกันแล้วอ๋อสีฟ้าสีชมพูเริ่มเต้นด้วยกัน ไปค่ะสีฟ้าเบอร์27ส่งต่อไปให้เพื่อนค่ะ เบอร์12รับบอลได้แล้ว โยนลงไปได้ไหมได้สีฟ้าอีก2คะแนน ไว้ก่อนได้เลยค่ะ ลงไปอีก2คะแนนค่ะ เป็น40-8ค่ะ42-8ค่ะ ได้คะแนนไป42-12ค่ะ
กลางสนามครับนักกีฬากลางสนาม1 2 3แล้วก็โค้งนะครับอัดจับมือกันครับขอบคุณครับปรบมือให้สองสีนี้หน่อยแล้ว สุดยอด ที่ฝั่งนี้นะฮะ และนี่คือคู่ชิงแชมป์ครับระหว่างสองสีนี้นะครับ จะมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวที่จะเป็นแชมป์แชร์บอลในปีนี้ฮะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะครองตำแหน่งระยะเวลา1ปีในปี 2024 นี้ค่ะ
ยืนเสร็จเรียบร้อยนะครับนับ1 2 3มือสองสีนี้หน่อยแล้ว ตั้งสองแถวตั้งสองแถวจับมือ เอาละฮะยกมามองมาตรงกลางนะฮะมองมาตรงกลาง ทีมงานจัดการถ่ายภาพให้นะฮะ
แล้วเราสองคนตรงนั้นใช่ไหม
น่าจะนะครับ เอาละครับผม ตะกร้าสีฟ้าพร้อมไหมครับ ดูฮะดูการเล่นบอลครับกระจายบอลครับ เบอร์12ดึงออกมายังไม่ส่งฮะหาผู้เล่นจ่ายบอลเรียกพื้น
อะไรคะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
เรียก ใช่ฮะ
น้องเปรียวบังอยู่
บอลอยู่ที่เบอร์21ส่งคืนหลังครับ และจ่ายบอลไปได้พื้นเบอร์6แล้วลูกนี้ครับเบอร์6 นี่ของจริงฮะ
สูสีจริงๆสุดยอดคู่นี้ต้องจับตามองดูเดือดแน่นอน
ใช่ครับแต่ขออนุญาตจับไมค์มองก่อนนะตอนนี้
เดี๋ยว
จับตามองไม่ได้
จับไมค์พูดค่ะไม่ใช่จับตา
หลุดออกมาได้ครับ
อ้าวอ๋อ
เป็นลูกจ่ายลืมแก้ของเบอร์6สีฟ้าครับ เบอร์21พยายามใช้ตัวไม่แน่อาจจะมีหลุดโทษฮะ ครับ สีฟ้าเล่นเกมเร็วครับเพราะมีหลุดมาหนึ่งครับถึงไหมเรียบร้อยถึงครับลูกนี้เด้งบอลต่อเบอร์21รับไว้ไม่ได้ฮะ บอลของเบอร์44ครับ ส่งยาวต่อไม่มีตัวส่งครับเล่นวันทูกันสั้นๆอยู่ที่เบอร์4และเบอร์44 44ชูลูกนี้แม่
ไม่ได้
สุดยอดฮะ หลุดแบบนี้เบอร์6จับไม่อยู่น่าเสียดายฮะนี่นะครับ ไปฮะ ครับสีเขียวได้อีกแล้ว11โอ้โหเขาเล่นดีจริงฮะ
โอ้ย2 คะแนนเป็นของสีฟ้า
นี่ เต้นโชว์ไปหนึ่งทีฮะ สีฟ้าเงียบหน่อยเงียบ กลางสนามครับกลางสนาม กลางสนามครับ
สุดยอดจริงๆคู่นี้ หายใจก็ลำบาก จะหลับตาก็ลำบาก โบสค่ะของผู้เล่นค่ะ
โอ้โห โอ้โหเหนื่อยต่อเลย
ใช่ค่ะสีละ16 คนค่ะแบ่งเป็นชาย8 คนหญิง
สีต่อไปที่จะมาคือสีอะไรเอ่ย
สีชมพูพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเดินไปนักกีฬาค่ะปรบมือค่ะสีฟ้า ได้เลยค่ะ สำหรับนักกีฬาให้เตรียมจัดเอาไว้ได้เลยนะคะ